สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเชื่อม พักเท้านะครับ พักเท้าเวฟ ร้อยสิบไอนะครับ หูยึดมันหักนะครับ เนื่องจากว่าน็อต มันหายไปก่อนสองตัวครับ แล้วมันอยู่แค่สองตัวทีนี้ก็ใช้ไปนานๆมันก็หักนะครับ เราจะทำงบประหยัดครับ ไม่เปลี่ยนใหม่ครับ เราจะเชื่อมเอานะครับ มาพี่ถับ ถือฟัง เออถือ เด้งใส่สินงานนี่แหละ ลองไฟก่อน อ่ะโอเค เราก็จะเอารอยเดิมเลยนะครับ อืม ตัวนี้คือพวกเขาห้อยเดิมวะเนาะ อ่าให้มันติดไว้ก่อนนะครับ จักบาทครับ เอาจักบาท
ไปหาสิบ
ไปห้าสิบเอาห้าสิบเลยแล้ว มันจัง
หาสิบเลยแล้วยังไงล่ะบัดหาแลนไปมัน
โอ้โห หัวเท่ากับเส้นไว้อะเนาะ เอาห้าสิบกับห้าสิบตัว อ่ะ ต่อ เราก็จัดทรงมันหน่อยครับ อ่ะ อาจจะได้แล้วนะครับ เราก็ จัดไปเลย เชื่อมเราก็อยู่ได้นานนะครับ ถ้าน็อตไม่หลวมอีกนะครับ ถ้าน็อตไม่หล่นหาย ตอนนี้มันมีรอยแตกออกมานี่ด้วยนะครับ เชื่อมไปเลยครับ แล้วค่อยเจียออกนะครับ แล้วมาเชื่อมด้านนี้ครับ รอยที่จะเชื่อมเจียแต่งให้มันสะอาดก่อนนะครับ มันถึงจะเชื่อมง่ายนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเจียแต่งให้มันสะอาดมันเรียบนะครับ แล้วก็ปลากรอบ เดี๋ยวคอยดูตอนแต่งเสร็จแล้วครับ แล้วก็ประกอบ ตอนนี้ก็ได้เจียตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ ฝั่งนี้ก็ เจียแค่ตรง แหวนของน็อตเข้าได้นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องเจียออกเยอะครับ เดี๋ยวมันจะบางอีกนะครับ เดี๋ยวจะแตกอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็ เก็บแค่แป้นเขาเหยียบได้เสมอนะครับ แป้นเครื่องนะครับ ตรงนี้เราก็เหลือไว้ครับ ให้มันหนาๆไว้ครับ เอานะ ประกอบครับ ครับ แป๊บนึง ใช้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าถ่ายให้นะครับ เอาละ โอเค เอาละ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวกาวติดเกลียวก่อน ใส่กันคายหน่อย เอาแบบ แบบใช้ยาวๆเลย น็อตรูดอีกมันจะแตกอีกที่เก่า โอ้น่าจะรูดด้นแล้วเนาะ นี่ฉัน ฝืดเลยวะ ไหนล่ะ เออ เอาละ เอาละ เดี๋ยว ดึงด้วยมือหน่อยนะครับ อ่าโอเค แน่น เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับงบประหยัดนะครับเชื่อมเอานะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ